มาอีกแล้วทุกคนพบกับสินค้าแบรนด์ดีของ P-wara อีกแล้วนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด ห้า แปด หก สาม นะครับโอเคนะครับเช่นเคยนะครับตัวนี้เป็นซุ้มกาแฟนะครับหรือซุ้มขายของนะครับสีขาวสไตล์มินิมอลนะครับมีขนาดอยู่ที่ สอง เมตรนะครับมีความลึกอยู่ที่ สอง เมตรนะครับมีความสูงอยู่ที่ สองจุดสี่ เมตรเลยนะครับผม วัสดุโครงสร้างมันโครงสร้างเหล็กหนานะครับผนังชีตนะครับผม โอเคเหล็กเสาก็ใช้เหล็กสองคูณสองนิ้วนะครับหลังคาเมทัลชีตติดฉนวนให้เรียบร้อยนะครับพื้นยางพารา สิบหก มิลนะครับเคลือบยูรีเทนเพื่อความสวยงามนะครับผม โอเคด้านหน้านะครับ เป็นกระจกนะครับบานสไลด์นะครับผมเปิดได้สามช่องนะครับอันนี้เป็นลูกค้าเขาสั่งมานะครับผม โอเคด้านข้างก็เป็นบานกระจกนะครับเปิดได้สองช่องนะครับผมเลือกได้นะครับผม โอเคโอ้เงางามครับสวยงามครับตัวนี้นี่ด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังมีคอยมีล็อกให้แน่นหนา การยึดผนังนะครับเราจะยึดด้วยดีเวสนะครับเพื่อกันขโมยด้วยนะครับส่วนหนึ่งโอเคขอล็อกแน่นหนานะครับพื้นภายในสมาร์ทบอร์ดนะครับพื้นปูสิบหกมิลมีบาร์นะครับมีซิงค์น้ำให้เรียบร้อยนะครับมีชั้นวางของให้เรียบร้อยนะครับระบบไฟตู้คอน sumer นะครับปลั๊กไฟให้สามจุดเลยนะครับผมแล้วก็ไฟดาวไลท์นะครับหกนิ้วฝั่งฝ้านะครับฝ้าก็เป็นฝ้าปูสมาร์ทบอร์ดเหมือนกันนะครับโดนน้ำได้ โอเคนะครับนี่พื้นสเตนเลสนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งมาด้านล่างนะครับเราเจาะรูให้เรียบร้อยนะครับผมสังเกตนะครับตามขอบตามแนวเรายิงกาวซิลิโคนกันน้ำเข้าให้เรียบร้อยนะครับทั้งภายนอกภายในนี่ตรงประตูเราก็จะยิงให้หมดนะครับตามขอบตามมุมนะครับนี่ทุกที่ทุกแนวกันเลยทีเดียวเลยนะครับผมกันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับนี่ใต้หลังคานะครับเราพ่นสีขาวให้สวยงามนะครับ ตามบานหน้าต่างตามอะไรจะมีมือจับมีกรให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ด้านบนนะครับมีป้ายสำหรับติดไบเนอร์นะครับความสูงอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตรนะครับโอเคครับแค่นี้ครับ